คักอีหลีมื้อนี้ มาหลายบ้านหลายเมืองมา ต่างจังหวัดเขาเจ้าก็มา สิงหายามใด คนก็มาหลั่งมาทำบุญ หลาย เขาเจ้ามาหลายคักจ้า มาอยู่ทุกหม่อง เอารถหลั่งมามื้อนี้ อยู่วัดป่าบ้านตาด ก็สิเป็นจั่งซี้ทุกปีเลยจ้า เพราะว่ายามวันที่ 12 เขาเจ้ามาหลายคักจ้า มาอยู่ทุกหม่อง เอารถหลั่งมามื้อนี้ อยู่วัดป่าบ้านตาด ก็สิเป็นจั่งซี้ทุกปีเลยจ้า เพราะว่ายามวันที่ 12 เริ่มต้นทางพุ้น ไกลๆ มาพุ้นน่ะ คนหลายคักจ้ามื้อนี้ ขนาดฝนตกรินเด้นี่ ฝนตกรินตั้งแต่ตื่นขึ้นมาพุ้นน่ะ เต็มเลยจ้า เพิ่นก็มาเรื่อยๆ พุ้นน่ะ โมทนาสาธุบุญนำกันเด้อจ้า รอใส่บาตรแล้วจ้าตอนนี้ หลวงปู่เพิ่นก็กำลังสิออกมา กำลังสิผ่านมาทางพี้ ฝนก็ตกรินเด้อจ้ามื้อนี้ คักอีหลีมื้อนี้ มาหลายบ้านหลายเมืองมา ต่างจังหวัดเขาเจ้าก็มา สองฝั่งทางเลยจ้ะ สองฝั่งเลย เพราะว่าใส่ฝั่งเดียวสิบ่แล้วง่ายจ้ะ คนหลาย สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้เป็นมื้อวันแม่เนาะจ้ะ วันที่ 12 สิงหา อยู่ที่วัดบ้านตาดจ้ะ คนก็หลั่งไหลมาทำบุญ ช่วงนี้ระยะเวลานี้คือรอถ้าใส่บาตรจ้ะ คนรอถ้าใส่บาตรหลายคัก เต็มอยู่ พี่น้องก็หลั่งไหลมาทำบุญ เพราะว่ามื้อนี้เป็นวันสำคัญ คนก็มาทำบุญหลาย หลั่งไหลมาทำบุญนำกัน ประจำทุกปีเลยจ้ะ คนมาทำบุญหลายคักทุกปี เป็นสวยก็บ่เซาตก รินมิบมิวมิบมิวอยู่ป่าจ้ะ คนก็หลั่งไหลมาทำบุญ ช่วงนี้ระยะเวลานี้คือรอถ้าใส่บาตรจ้ะ คนรอถ้าใส่บาตรหลายคัก เป็นสวยก็บ่เซาตก รินมิบมิวมิบมิวอยู่ เต็มเลยจ้ะ เพิ่นก็มาเรื่อยๆ พุ้นน่ะ โมทนาสาธุบุญนำกันเด้อจ้า ตกรินมิบมิวมิบมิวอยู่นี่ล่ะ พอตกรินก็บ่ได้ย่อท้อคือกัน คนถ้าทำบุญก็ได้ เจ้าก็รอก็ท่าอยู่ อากาศดีจ้ามื้อนี้ อากาศดีคัก ที่ 12 สิงหานี่ เป็นวันแม่เนาะจ้า ผู้ใดก็อยากทำบุญ คนก็หลั่งมา ฝนตกรินปานใดก็บ่ได้ย่อท้อในการทำบุญละจ้า ผู้ใดก็อยากทำบุญ อยากเฮ็ดบุญเฮ็ดทาน เพื่อเป็นสิ แม่ปูดองใส่แล้วแล้วก็เลยมายืนรับถ่ายรูปอยู่ทางนี้ ใส่อยู่ฝั่งหนึ่งอีก จนสวยก็บ่เซาตก รินมิบมิวมิบมิวอยู่ มาเลยจ้า มาโมทนาสาธุบุญนำกันเด้อ สาธุ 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 เต็มอยู่ พี่น้องกำลังไหลมาทำบุญ เพราะว่ามื้อนี้เป็นวันสำคัญ คนก็มาทำบุญหลาย สิงหายามใด คนก็มาหลั่งมาทำบุญ เต็มเลยจ้ะ เพิ่นก็มาเรื่อยๆ พุ้นน่ะ โมทนาสาธุบุญนำกันเด้อจ้า อากาศช่วงเช้าอากาศก็เย็น ฝนตกรินปล่อยๆ สองฝั่งทางเลยจ้ะ สองฝั่งเลย เพราะว่าใส่ฝั่งเดียวสิบ่แล้วง่ายจ้ะ คนหลาย แต่มงคลต่อตัวเอง ก็ได้บุญ เฮ็ดบุญเฮ็ดทานก็ได้บุญหนุนส่ง สาธุจ้า หลั่งไหลมาทำบุญนำกัน ประจำทุกปีเลยจ้า คนมาทำบุญหลายคักทุกปี อากาศดีจ้ามื้อนี้ อากาศดีคัก สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้เป็นมื้อวันแม่เนาะจ้า วันที่ 12 สิงหา อยู่ที่วัดบ้านตาด สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้เป็นมื้อวันแม่เนาะจ้า วันที่ 12 สิงหา อยู่ที่วัดบ้านตาด แม่ปูดองใส่แล้วแล้วก็เลยมายืนรับถ่ายรูปอยู่ทางนี้ ใส่อยู่ฝั่งหนึ่งอีก แต่มงคลต่อตัวเอง ก็ได้บุญ เฮ็ดบุญเฮ็ดทานก็ได้บุญหนุนส่ง สาธุจ้า ฝนตกรินปานใดก็บ่ได้ย่อท้อในการทำบุญละจ้า ผู้ใดก็อยากทำบุญ อยากเฮ็ดบุญเฮ็ดทาน เพื่อเป็นสิจ้า เพื่อเพิ่นสิย่างมาสุด คนถ่าใส่พุ้นน่ะ ยาวเลย คนถ่าใส่บาตรเต็ม ฝนตกรินปานใดก็บ่ได้ย่อท้อในการทำบุญละจ้า ผู้ใดก็อยากทำบุญ อยากเฮ็ดบุญเฮ็ดทาน เพื่อเป็นสิหลั่งไหลมาทำบุญนำกัน ประจำทุกปีเลยจ้า คนมาทำบุญหลายคักทุกปี หลั่งไหลมาทำบุญนำกัน ประจำทุกปีเลยจ้า คนมาทำบุญหลายคักทุกปี เริ่มต้นทางพุ้นไกลๆมาพุ้นน่ะ คนหลายคักจ้ามื้อนี้ ขนาดฝนตกรินเดะนี่ ฝนตกรินตั้งแต่ตื่นขึ้นมาพุ้นน่ะ ที่ 12 สิงหานี่ เป็นวันแม่เนาะจ้า ผู้ใดก็อยากทำบุญ คนก็หลั่งมา มาเด้อจ้า มาโมทนาสาธุบุญนำกันเด้อ สาธุ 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 เต็มเลยจ้ะ เพิ่นก็มาเรื่อยๆ พุ้นน่ะ โมทนาสาธุบุญนำกันเด้อจ้า เป็นมงคลต่อตัวเอง ก็ได้บุญ เฮ็ดบุญเฮ็ดทานก็ได้บุญหนุนส่ง สาธุจ้า สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้เป็นมื้อวันแม่เนาะจ้า วันที่ 12 สิงหา อยู่ที่วัดบ้านเต็มอยู่ พี่น้องกำลังไหลมาทำบุญ เพราะว่ามื้อนี้เป็นวันสำคัญ คนก็มาทำบุญหลาย ก็ต้องค่อยมารอ ค่อยมาเอาภาพบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่ง ใจมาตั้งแต่เริ่มต้นทางพุ้น ไกลๆมาพุ้นน่ะ คนหลายคักจ้ามื้อนี้ ขนาดฝนตกรินเดะนี่ ฝนตกรินตั้งแต่ตื่นขึ้นมาพุ้นน่ะ ตกรินวิบมิววิบมิวอยู่นี่ล่ะ พอตกรินก็บ่ได้ย่อท้อคือกัน คนถ่าทำบุญก็ได้ เจ้าก็รอก็ถ่าอยู่ สิงหายามใด คนก็มาหลั่งมาทำบุญจ้า ซั่วเพิ่นสิย่างมาสุด คนถ่าใส่พุ้นน่ะ ยาวเลย คนถ่าใส่บาตรเต็ม เขาเจ้ามาหลายคักจ้า มาอยู่ทุกหม่อง เอารถหลั่งมามื้อนี้ อยู่วัดป่าบ้านตาด ก็สิเป็นจั่งซี้ทุกปีเลยจ้า เพราะว่ายามวันที่ 12 จ้า ซั่วเพิ่นสิย่างมาสุด คนถ่าใส่พุ้นน่ะ ยาวเลย คนถ่าใส่บาตรเต็ม แม่ปูดองใส่แล้วแล้วก็เลยมายืนรับถ่ายรูปอยู่ทางนี้ ใส่อยู่ฝั่งหนึ่งอีก ที่ 12 สิงหานี่ เป็นวันแม่เนาะจ้า ผู้ใดก็อยากทำบุญ คนก็หลั่งมา ตกรินวิบมิววิบมิวอยู่นี่ล่ะ พอตกรินก็บ่ได้ย่อท้อคือกัน คนถ่าทำบุญก็ได้ เจ้าก็รอก็ถ่าอยู่ ก็ต้องค่อยมารอ ค่อยมาเอาภาพบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่ง ใจมาตั้งแต่เริ่มต้นทางพุ้น ไกลๆมาพุ้นน่ะ คนหลายคักจ้ามื้อนี้ ขนาดฝนตกรินเดะนี่ ฝนตกรินตั้งแต่ตื่นขึ้นมาพุ้นน่ะ เต็มอยู่ พี่น้องกำลังไหลมาทำบุญ เพราะว่ามื้อนี้เป็นวันสำคัญ คนก็มาทำบุญหลาย รอใส่บาตรแล้วจ้าตอนนี้ คักอีหลีมื้อนี้ มาหลายบ้านหลายเมืองมา ต่างจังหวัดเขาเจ้าก็มา คักอีหลีมื้อนี้ มาหลายบ้านหลายเมืองมา ต่างจังหวัดเขาเจ้าก็มา ตกรินวิบมิววิบมิวอยู่นี่ล่ะ พอตกรินก็บ่ได้ย่อท้อคือกัน คนถ่าทำบุญก็ได้ เจ้าก็รอก็ถ่าอยู่ สองฝั่งทางเลยจ้ะ สองฝั่งเลย เพราะว่าใส่ฝั่งเดียวสิบ่แล้วง่ายจ้ะ คนหลาย สองฝั่งทางเลยจ้ะ สองฝั่งเลย เพราะว่าใส่ฝั่งเดียวสิบ่แล้วง่ายจ้ะ คนหลาย หายามใด